อีกรอบหนึ่งนะครับ 40 วินาที
เอ้า ไม่ตอนนี้กี่โมงแล้วอ่ะ
6 โมง
เอา
ฮะอีกด่านนึงก็ได้อ่ะอีกด่านหนึ่งว่า
จาก
เราจะจบ
ที่ รอบสุดท้าย
เร็วนี่มันเพิ่งจะ13 นาทีเองเนี่ยอัดมาเนี่ย
14 วิเลนสูง
โคตรห่าวะ
แรกแค่เดินมาก่อน
เมื่อกี้โอคามิเขาเป็นอะไรเป็นเพื่อนกับผมเลยเหรอบิงสวิงเกอร์
มา
ก็คือจะบินกัดจะแบบสไปเดอร์แมนเงี้ยชักใยจับมืออะไร
ไม่ทันแล้วลูก
สักทีเถอะสักทีจะกดเริ่มเถอะ
แบบเออแล้วละ โอเคอะไรเงี้ยโอเคมา
แต่ส่วนในการเราฮิปยาก็นำอยู่อ่ะ1-1
ตอนนี้เราเสมอกับคามิแล้วใช่ไหม
ใช่
spawn random นะครับ spawn จะเป็นแบบ
ไอ้กบกับเราไม่ยังสูงเลย
อันนี้เขาจะแบบ random แล้วนะครับ
ไปดีเร็วๆ
โอเค
โอเคฮะต่อไปเป็นรอบ40 วิแบบ
ไม่นับไม่นับไม่นับคือมึงเริ่มคือเริ่ม
รอบนี้ช้าสุดนะครับ โอคามิเริ่มก่อนเลย
อันนี้เป็นรอบ final
คนที่
ไปโอคามิ ส่วนดอนกับกบ
เหรอ
คุณหมีเริ่มก่อนนะคุณหมี
ก็
เอาดิเผื่อกบกับเราชนะ
กบชนะ ถ้าใครแพ้ต้องเลี้ยงข้าวไม่ใช่
ไม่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 
เลี้ยงข้าวในเกม Minecraft
ไม่ไม่เดี๋ยวงานถ้ามีงานเกมอะไรเดี๋ยวเราเลี้ยงไม่ใช่ละโอ้โห
เลี้ยงข้าวในเกม
อ้าว
Minecraft เข้าใจปะ
เรื่องอะไรจะยอม
ดูดิไม่คือเขาเล่นกันอ่ะเขาจะไปไม่
อ๋อ
เย้
ซ้ายก็ขวาไม่ขวาก็ซ้ายแล้วมันอันตรายมากอะไอตอนจบ
เออมันเป็นแบบ random อ่ะ
เกลียด
งั้นเราเล่นเลนกลาง
โอ้โหดอนเกิด
แขนเขาไว้เลยอ่ะ
โอ้ แล้วนะเฮ้ยจุ๊บ
ไม่มีความสัมพันธ์ในการแข่งขันนะจำไว้ทุกคน
ตอนนี้ครับ ตอนนี้ตาดอนอยู่นะฮะตาสุดท้ายเป็นตาของผมนะครับ นะฮะก็จะเรียงเป็นโอคามินะฮะฮิบิยะอดอนแล้วก็ผมเป็นคนสุดท้ายนะครับ
ในการแข่งขันมีแต่คำว่า
วู้
โอ้โห เกิด
การแข่งขันด้วยคำว่ามิตรภาพนะ
คนมีตาภาพ
เข้าศัตรูหรือ
ข้าไม่รู้จักคำว่ามิตรภาพ
เอสไปไม่นี โอ้โห S D
เรามีเพียงแค่ศัตรูหรือเพื่อนเท่านั้น
ใช่แต่เกิดเราโดนกลั่นแกล้งมีหวังไม่คุย
ไม่รู้จักมึง
อ้าว เอา
กลั่นแกล้งไง
นั่น
เอากบ
ต้องถามก่อนเกมนี้มันกลั่นแกล้งไม่ได้
ดูแขนได้เดียว
กลั่นแกล้งได้ยังไม่เห็นเหรอเมื่อกี้ไอ้ปิดทางขึ้นอ่ะ
<laughs> ได
ไม่เกี่ย้วไม่เกี่ยวถือว่าไม่เกี่ยวเพราะ
ได้ได้
โค้ชกลั่นแกล้ง
เราก็โดน ยาก็โดน
อะปิด <laughs> โคตรเป๊ะ
โอ้
เอาเฮ้ยทำไมถึงไม่เห็นกบ
อ้าว
อ้าว
กบแพ้แล้วเมื่อกี้
เฮ้ยกบชนะผมชนะผมเล่นอยู่เนี่ย
อ้าวทำไมเราเห็นว่ากบออกไปกบไม่
ทำไม
อ้าว
อ้าวหลุดเหรอ
เนี่ยกบออก
อ้าวหลุดเหรอ หลุดเหรอ
อ่า อ่า
เวน
เอากบเอาละครับกบแพ้ไปแล้วนะครับ
เฮ้ย อ้าวชิบหาย
ร้อยตลาดสิทธิ์ในการแข่งไปแล้ว
เฮ้ยทำไมผม
โอ้
เขาวิทยาเร็วๆเหอะ
เห็นโอคามิเขาอ้าวโอคามิออก
ฮะ
อ้าวผมเห็น
นายหลุด
อ้าวหลุดเหรอผมไม่หลุดแล้วโอเคมีปัญหาอยู่ครับมีปัญหาขออภัยด้วย
กบ
แพ้แล้วเย่
ยังไม่แพ้เว้ย หรือเปล่าวะเดี๋ยวต้องดู DA ครับ
ยังไม่จบจับ กับทหาร
มันเข้าไม่ได้แล้ว
ทำไมเราโหลวะ ปกติเราต่อจากโอคามินี่หว่า
ก็ลองคนสุดท้ายไง
เอาไม่แรนดอมไหม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
<laughs>
เอาไงตอนนี้โอ้อ้าวทำไมอะ ตัวโคตรสูง
กระโดดฉีกแข้งฉีกขา
ทางขาไม่รู้ตัวเองทันที
โอ้โหโอ้โหโอ้โหเอาไงครับตอนนี้เขาจะโชว์ท่าสวยๆ
เร็วๆด
อือิหือต่อไปตาดอนนะครับ
นั่นแหละ
มาไหนไหน
ไปโคตรพันแค่พันขา
เวลา40 วินะดอนเวลามันจำกัดเร็วมากเลยรอบนี้
รอบนี้ช้านะครับรอบนี้ช้ารอบนี้เร็วสุดนะครับ
ตะกี้แม่งไปอย่างแม่งตะกี้แม่งไปอย่างเฟรมไฟเซอร์ไม่ได้โคตรขันใจ
รอบนี้ช้ามากเลยนะดอน พูดจริงเวลาช้ามาก
เหมือนจะแต่อะไรได้ไกลกว่านี้แต่เขาก็แตะแค่ตรงนั้น
ช้าจริง
ดูดิ
โอ้ตายแล้ว
ดูดูดู
เวลามีจำกัดนะดอนใจเย็นค่อยๆคิด
เร็ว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 ดอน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 
10 9
ไอ้ยะ
8
ไม่ต้องตั้งท่าแล้วปล่อยเลย
7
โอ้โหตั้งท่าอีกยังตั้งท่าโอ้โหตาผมโอเค
จับเพื่อนใจ
จังไรแม่นจังไรแม่น
โอ้ยโอ้ยเอะ
อ้าว
ยังไงเอาโอ้โหเขา
กระตุก
เอาใคร
มีไปแบบ
ทำไมเรากระตุกอะ
เนี่ยใครเนี่ย
เฮ้ยทำไมเรากระตุก
เอาโอ้
กระตุกอะกระตุกเหมือนกัน
เออใช่โอ้
ยังไงโอ้โหเอาเขามีแปะตูด
เฮ้ยทำไมตัวฉันกระตุกอ้าวชิบหาย
โอ้มีแปะ
โอ้คนนี้กระตุก
ไปยังกระตุกเนี่ย
ตัวชักกระตุกครับท่านผู้ชม
เฮ้ยทำไมตัวฉันกระตุกอ้าวเฮ้ยใครบังคับใครบังคับเจ้าวะเนี่ย
เอาเขามี
พลังจิตเอาไม่ใช่
เอาเขามี
นี่
เอา
ใครมัน
ปักกลางกาด
เฮ้ย
เดี๋ยว
คิดได้ยังไงกับ
เซิร์ฟ
เฮ้ยไม่ปักกลางกาด
อากาศโอ้โห โอ้โห
ทำไมเซิร์ฟ
โคตรโหด
วัดเกิดโอ้
เอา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 
โอ้พี่
เอา
ฮ่า
เย็ดโด
ปักกลางกาด
ยังโหด
เซิร์ฟมีปัญหาครับท่านผู้ชม
กดกลางอากาศได้ด้วยโอ้โห
โอ้โห
เอาเอาเอา
โอ้
ไม่
เอา
ยเดี๋ยวขึ้นเลย
โหดว่ะเอ้ยใช้ได้อยู่
บินขึ้นไปเลย
เฮ้ยมันได้แค่ปุ่มเอ
เอ เอ้ย
เอาไม่ทันแล้ว
ไม่ทันหรอกมันกระตุกอ่ะ
กระตุกจริงๆครับ
นี่ปักกลางกาด
ไปใช้เครื่องเธอ
เป็นไรอะ
เซิร์ฟแกหรือเปล่าเป็นซีเซิร์ฟฮิบิยะหรือเปล่าทำไมเปิดปั๊บ
เจ้า
ไม่
เงิน
เรายังเห็นคนอื่น
ตัวกระตุก
ขยับได้เยอะ
เขาพี่ไม่
อยู่เลยเนี่ย
กระตุกอ่ะ
โอ้โหปักกลางขาด
โคตรโหด
ตัวโหดกระ
เรียบร้อย
มันกระตุกไม่นานหน้าเนี้ย
เอ้า เอ้าเฮ้ยแล้วทำไม ดอยชนะ
อ้าวเวน
ไม่นำนะหิยาเนี่ย
เอ้า เรายังไม่ได้เล่นเลยเอ้า
บักบัก
ว้าว
เล่นใหม่เล่นใหม่เอาใหม่รอบนี้มีปัญหา
เค มีโอ้โหกลางกาดอย่างสวยอ่ะ
ราชาราชา
เฮ้ยลบคลิปเมื่อกี้ได้ไหม
ไม่เกี่ยวไม่
เมื่อกี้
ไม่เอา
เกี่ยว
บั๊กไง
ไม่นับไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอย่าดิ
ฮิบิยะทำไมอ่ะแพ้ไม่ได้เหรอ แพ้ไม่ได้เหรอ
ไม่เล่นเล่นอีกรอบนึงไงก็เมื่อกี้ไม่นับไม่ใช่เอา
ไม่เอา คือเราอัดต่อเนื่องไปเลย
ไม่ได้ให้แกหยุดอัดแต่บอกหมายถึงเล่นต่อเลย
เออก็ใช่ไงแกก็เปิดห้องดิเออ
คือเมื่อกี้มีปัญหานะครับท่านผู้ชม
เออ โอเคโอเคนะฮะเมื่อกี้บั๊กสินะ
ตะกี้ไม่เกี่ยวผมชนะครับนับ1 1 1 1 1 1หมด
ใช่หนึ่งหนึ่งตอนนี้กบเดียวที่อยู่
ไม่นับเว้ย
ตอนนี้ก็คนเดียวที่โหล
<laughs>
กบบอกโคตรตัดใจ
เป็นพวกเนี่ย
โอเค
เฮ้ย ขออะไรนะ
ต้องขออภัย
ผมขอชนะสักครั้งได้ไหม
จากว่าเมื่อ
เคย
เรา
มี
โอ้เขามีเรื่องก่อนนะครับผม
เคยมีคนกล่าวไว้ว่า
บั๊ก
เคยมีคนกล่าวไปว่า
1 บาทเท่ากับ50 สตางค์
พี่ป๋องหายไปแล้วครับตอนนี้พี่ป๋องนั่งเงียบชิบเลย
แล้วโอคามิก็เริ่มก่อนคนแรกเหมือนเดิมทำไมแรนดอมแล้วโอคามิเริ่มก่อนตลอด
เทพผู้หญิง
โอ้เขามีบั๊กเปล่าบั๊กต่อนะ
อย่าโชว์อย่าโชว์โอ้โหฮิบิยะคนที่สองนะครับ
บักต่อกลางอากาศเทพมาก
ไม่ใช่ว่าเราสลับตำแหน่งนะดอน
ชื่อ
โอ้โหกระดึบอีกสุดกระดึบกระดึบ
ค่อยๆไป
อ่า
ค่อยๆ
การวงการพลาดยังไม่ได้ทำเลย
ไม่ใช่
อ่ะโอ้โหตาผมนี่หว่าตาผมนี่หว่า
ไม่หลับไม่สับตำแหน่ง
ขอผมชนะสักรอบก็ยังดีเออเก่งมากลูก
ผมเข้าชูแทน
ขอผมขอสัก
ไม่ได้ไม่ได้
ระวังแขนชู
เราต้องใช้ฝีมือและทักษะ
เกมนะขอร้องผมขอร้องผมขอกราบทูลเฮ้ยทำไมแขนติดชิบหายแล้ว
อ้าว
ชิบหาย
เอาแขนติดกบ
ยังไม่ติดยังไม่ติดลูก
โอ้โหแล้วมันเอาออกมาได้ยังไง
เทพไงเทพไง
ขอบคุณครับ
<laughs>
เฮ้ยใจเย็นอย่าเพิ่งเอาไปด้านซ้ายหมดดิ
อืมไปด้านขวามา
เดี๋ยวเกมมันจบเร็วเบื่อแล้วก็ดูไอ้กบมันเล่นดิ
เล่นเล่นเขาเล่นก็เล่นบ้างไงเออ หักขวาบ้างก็ดีหักขวาบ้างอ่ะหักขวาไว้
เล่นกลางซ้ายขวา
อ้าวเท้าเหรอ
เล่นกลางพอกลางพอเล่นกลางพอ
เราว่าคลิปน่าจะนานนะครับ
นานอะไรอ่ะแต่ตอนอัพตอนเกมที่แล้วประมาณ15 นาทีเอง เนี่ยตอนเนี้ย
โอ้ โห
ไม่ใช่เขาเข้าใจกันคือ15 นาทีว่าเราอัดต่อเนื่องตอนเนี้ยเวลาอยู่ที่15-16 นาทีเอง
โอ้โห
ตอนนี้ครับโอคามิครับ
อันนี้เราอัดต่อเนื่องนะเราอัดต่อเนื่องนะทุกคลิปเลย
ผมมาตอนนั้นเหมือนกันผมมาตอนนั้นเหมือนกันเดี๋ยวค่อยไปตัดอีกทีหนึ่ง
ยาว
นี่แค่15-16 นาทีอะ
เออ
ผมเล่นนึกว่าครึ่งชั่วโมงอะเนี่ย
ไอเราคิดว่าครึ่งชั่วโมงเหมือนกันนะมันไม่15
ปวดว่าเลย
นาทีก็20 นาทีอะมั้ง ครึ่งชั่วโมงยังไม่ถึงเลยด้วยซ้ำ
โอ้โห บินเลย ต่อไปตาผมนี่หว่า
บินดิบินดิเฟรมไพเซอร์เหมือนเฟรมไพเซอร์เคยดูเปล่าอินดาเทนจัม
ไม่เคย
<laughs> เศร้าเลย <laughs> สุดเลย
ไปอย่างเฟรมไพเซอร์
ท่าอย่างโหดอะท่าเราอะ
โอ้โหดู
ไม่ใช่
เฮ้ยทำไมท่าเหมือนไมเคิลโอ้โหตาผมนี่หว่าเวน
ไมเคิลมา
เราจะเล่นกลางด้วยนะเพื่อ
เอ
เล่นนานๆหน่อย
ออุ้ยยุกไปเวนเลย
เอา
เอา
กบ
ไมเคิลไมเคิลมา
ใจเย็นกบไมเคิลบินอย่างเดียว
เฮ้ย กบระวัง ใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งบิน
เอ
ระวังเหมือนพี่เบสนะ
คนไทยคือเขาบินข้าม
บินจีที่
คน
ฟาก
ไป
ไทยกินได้
แบบพี่ตู้เป็นคนไทยได้
บิน
ว้าว เอ้า เอ้า
ขอบคุณครับ
ดาวไม่จำกัดนะดอนใจเย็น
ตอนเวลามีเยอะ มีโอ้โห
ใช่เวลา
มั่ว
มาก
นะ
อืม
แขนมันจะหลุด
ดอนเวลามีเยอะดอนเวลามีเยอะแต่จะจำกัด
นี่
โอ้
เท่านั้นแหละ
ไปแบบ
ดอนโชว์โหดฮะดอนโชว์โหด
พี่เป้แอบรัก
พี่เป้
ไข่อะ
ฮะงง
อ่ะพี่ปัน
8ครับ
ไข่วะ
ก
8 คลิป็
พี่เป้อารักไงไปแบบพี่เป้แอบรัก
อ๋อ
อู้
พี่ปักอาเล่
อู
เต้นี่ที่เขาใช้สไฟหลังปะ
้ ฮะ
มันกระเป๋าเป้
โอ้ เวนเอ้ย
เต้ที่เขาเล่นกีตาร์เก่งปะ
ยัง
โอ้พี่โห
ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้วพี่เป้เล่นกีตาร์นะไม่รู้จัก
อีกยังจะเล่นยังจะเล่น
กดเอเอ้ยโอ้โหมีพูดเกิด
เรามาเข้าเกมก่อนแล้วค่อยคุยกัน
ทำไมถึงไม่เป็นคนไทยบินได้
เฮ้ย
ไม่อยากพี่เบสชะตากรรมคงไม่ต่างกันถ้าจะทำงาน
ทำไมไม่เอาบิลลี่แคมไฟจบแค่นั้นแหละโอ้โหโชดโชนต่อไปตามผมนี่หว่า เอาไง
กด S กด A
โชท่าโอ้โหซาฮิ
โอ๊ย
โอ้โห
บิยานี่หว่าโอ้ยังไม่ถึงผม
แล้วแบบมัน
เราด้วย
เดี๋ยวอีกหน่อยกลางเต็มแน่นอนอ่ะ
โอ้โหเอาชิบ ไป
ไอเกมนี้มันมีสุดแมปป่ะสุดแมปบนอ่ะ
สุดแมทบม
เฮ้ย โอ้
ไม่น่าจะมีนะ
อย่าแพ้แพ้ไปแพ้
แพ้แพ้
เอาละครับ
ไป
แพ้แพ้
เอาแล้วเว้ยตอนนี้
แพ้แพ้แพ้
ผู้หญิงต้องชนะ
เฮ้ยตอนแรกก็ช่วยกันสามัคคีกันไอตอนนี้แม่งก็โอ้โหออเสียงให้
สนองกรรมตามบาปครับพี่น้อง แพ้ไปมึงอ่ะแพ้แพ้ไป
เชียร์กันเลย
ไม่ ไม่เราจะไม่แพ้
แพ้ไป
ผู้หญิงเท่านั้นที่เป็นเจ้าโลก
เอ้ย
ใครบอกล่ะด
เอ้ย
อุ้ย
ไม่ตกไปมา
อนต่างหากที่เป็นนักเดินทาง
ไปเอ้ยเก่ง
แพ้ไปแพ้ไป
แพ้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 
แล้ว
แพ้แพ้
แพ้ เลสเอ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  D D W D D
เอเอ เอ เอดีเอ 3 2 1โอ้
เร็ว
โอ้ เกือบไปแล้ว
ตายแล้ว
เก่งมากลูก
โอ้ เครียดเลย
ไอ้ยา
ตกเดาไงวะ
เก่ง เฮ้ยลูกเก่งมากเดี๋ยวผมตาม
โอ้ทำสูงไว้
แม่
ไป
ให้มันสูงไว้อะพอฮีพีอาร์เกือบแพ้แล้วต้องทำสูงกว่าเดิม
พี่บิยาเก่งมากเดี๋ยวผมตามไป อู้
คือตามไปใช่ไหม
อ๋อ
คือตามไปตายหรือว่าตามไปด้วย
ตามไปด้วย
ตายด้วย
ตามไปด้วยชะตากรรมเดียวกันนี่
ต้องบินแล้วอ่ะ
ไม่บินอ่ะตอนนี้ยังไม่บินตอนนี้ยังไม่บิน
ไม่ต้องปีนเห็นป้ากบมันยังทันแกมัวแต่เล่น
จัดไป
ไม่เมื่อกี้คุยกับพ่ออยู่ไง
สูงไว้ทำสูง
W ใช่ไหม W ใช่ไหมโชท่า
โอ้ เดอะฟัก
เอาเลยฮะ
โชท่า
คนที่บอกคนอื่นจะกำตามสนองคนนั้นจะโดนดี
นึกว่าจะบินก่อน
เกมยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร
แช่งคนไหนก็คนนั้นโดนแหละ คนไหนแช่งคนนั้นโดนเองอ่ะ
ใช่ดอนเป็นคนอย่างเงี้ย
ใช่เดี๋ยว
เอาละครับตอนนี้
อ้าวโอ้โห
เอาแล้ว
ลากถอยลากถอย
ลาก่อน
รู้สึกว่าดอน
มันโลก
จะโดนรอบสองอะนะ
ไม่ใช่หิวข้าวเนี่ยท้องร้องอะเนี่ย
ไป ไปไม่นาน
ดูท่าก็จริงดูเวลาก่อน
เย้
เรียบร้อยจบแล้ว
บายทุกคนผมหิวข้าวผมเลยไม่ได้ขึ้นไป
ลาก่อนลาก่อนโบกมือโบกมือ
เย้
ให้ข้าชนะเถิด อาดอนไปแล้วครับตอนนี้ตาโอคามิฮะ
ไอ้ที่หิวข้าวจริงเนี่ยรีบเล่นให้จบ
เฮ้ยดูเวลาให้หน่อยตอนนี้กี่โมงแล้ว
ให้ข้าชนะหน่อยขอร้อง
6 โมงกว่า
ตอนนี้ชนะไปคนละหนึ่งแล้วนะครับตอนนี้เหลือผมยังไม่ชนะเลยสักแต้ม
เท่าไหร่
หลังท้ายครับ
หลังท้ายเกม
เราจะต้องบอกว่าเราจะต้องชนะนะครับแหม่
วิใจเย็น
โอ้โหโคตรเท่
มีแพ้มั่งก็ดีนะ
อืม
มันก็มีแพ้บ้าง
มีแพ้เป็นยับ
เดี๋ยวเราขอเป็นที่หนึ่งบ้างเรายังไม่ได้เลย
ถ้าจะเป็นวิญญาณติดตัวเจ้าก็มี
เอาใจ
อย่ามาเป็นหนึ่งนะ
ปุ่ม A ปุ่ม A เสีย S เสีย W เสีย D เสียไม่ใช่
เอเอเชีย เฮ้ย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  เฮ้ย
ไม่ถึงโลกไม่ทัน
พ่อ
ทำไม่ทัน ไม่ทันเด้ไป
โอ้ยยังถึงคอม
I believe I can fly I can fly
เย้ฮิวิยะขอบ้างเราขอที่หนึ่งบ้าง
วิทยาขอบ้างให้กบเขาเถอะ
ให้กบเขาเถอะให้
เฮ้ยอย่าเพิ่งข้า
ไปชนะได้ถ้าเรา
ฮิวิยะ
จะข้าไปรอดหรือเปล่า
ไม่มีชนะ
ฮิบิยะความเป็นเพื่อนน่ะ friendly ฮะ
กด W
friendly ฮะ
กด A ปล่อย
เอาล่ะ
A กด A ดิ
ปล่อยก็นะ
ไม่ถึง
เอา
จะถึงไม่
เอาดูเขา
อ้าวทำไมเห็นอีพยายามบักวะ
เอ้ย 19แล้ว19แล้ว
วาร์ปได้
โอ้โห
ยิบยามมึงอยากมาบินเลยตอนนี้เนี่ยไอเป็นฟิตไอเป็นไฟ
อย่าเพิ่งปีสูงขึ้นผมขอที่หนึ่งบ้าง10
กดปุ่มนี้กดปุ่มนี้
9 8 7 6 5 4อย่าเพิ่ง
5 4
นี่
ไอ้กบโดนเราขวางทางไว้นะ
โอ้โห ไม่เป็นไรไม่เป็นไรดอนขอบคุณมากอ่ะแปะแปะสิเว้ยแปะเออ
ยังไง
มันจะถึงไหมเนี่ย
yeah
ถ้ากบชนะฮิมยาไม่ได้นะ อดข้าวเหนียวตอนกลางวัน
โอ้ยข้าวเดียว
โอ้ ผมชอบข้าวเหนียวอยู่แล้วไม่ต้องห่วงหรอกผมมีข้าวเหนียวเป็นถุงหรือเปล่า
ข้าวเหนียว ดักตีหัวแล้วแย่งข้าวเหนียวมันมา
A A R
ได้
W A
ถ้ากบชนะฮิมยาไม่ได้นะ ถ้าเกิดฮิมยาชนะดอนแฮกชนะฮิมยา
โอ้
ได้ครับได้ครับ
ไม่จะ
ไป กบ
ไม่นะ
แล้วกบ
กบ
หน่อย
โบ
กบกบ
ลาโกนเอะ
เจเจเจ
โอเคนะ
ไปครับ channel มัน
ยาอยู่ก็พรุ่งนี้อาจจะเห็น channel ฮิมยาหายไปจากโลกนี้ก็เราติดตาม channel ฮิมยากันนะคะ
ครับผมโอเคก็ไปยน
โอเคก็
โอเคครับก็เอาทีละคนก่อนเลยดีกว่า
นี่ก็เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนพูดตัวรายการตามทีละคนเลยอ้าวไปเริ่มก่อน
ผมก่อนแล้วกัน
อย่าลืมนะถ้าชอบก็ไลค์
โอเค
subscribe ไปแชร์ได้นะผมสามารถตามผมไปที่ Facebook ดอนคิดซิงค์เพจดาวินนะผมอย่าลืมกด sub คนที่มาร่วมแคร์ผมด้วยนะผมโอ้เย่
ตาใคร
ไปแล้วผมตีละ
โอคาหมี มีน้อยเชิญ
ก็ สำหรับคนที่ติดตามฮิมยาก็มีข่าวเศร้าบอกนะพรุ่งนี้อาจจะไม่
เฮ้ยอย่าเอาอย่างนี้เอารายการดีๆเร็วๆ
channel ปิดแน่นอนผมแฮกมันแน่นอน
แต่ได้แน่นอน สำหรับคนที่ติดตามพี่อยู่ก็ถ้าชอบก็สับตะไคร้ถ้าชอบมากก็ให้ไห่มาเลยนะ
หายหาย
ถ้าไม่ชอบก็
หาย
dislike หรือ
เวน
sub unsub ก็ได้แล้วแต่
ใช่ทุกคนอาซาพิมยาเต็มที่เลยนะคะโอเค
กรรม
เอาให้แม็กซ์เหลือ100
ต่อไปตาใครตาผมนะ
เขาขอตามขอ
ตาม
โอเคครับ ก็ thanks for watching ครับ อย่าลืมกดไลค์ของคลิปนี้และ subscribe ของ Folksong Caster แล้วก็เราเฟรลี่นะครับ ก็ติดตามกันได้ที่เว็บ facebook.com/folksongcaster แล้วก็เว็บ youtube.com/user/yo2 นะครับ ก็เดี๋ยวของอีก 3 คนที่เหลือฮะเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ใน description ด้านล่างนั่นเองครับสำหรับ channel นะครับแล้วก็ของกล้องด้วยนะครับสำหรับอีก3กล้องที่เหลือนะครับ โอเค
โอเคก็เดี๋ยว เราจะถ่ายกันเป็น cam แล้วเอาลง channel ของตัวเองนะโอเคยังไงสำหรับวันนี้ก็ขอนอนหลับฝันดีครับ See you tomorrow night บ๊ายบาย
โอเคครับ see you next time ครับเจอกันในคลิปหน้าครับผม
โอเคครับ แม่
สวัสดีครับ